สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลขมงคลลูกชายลาล่า ลาล่า อาร์สยาม ให้เลขแจ้งเกิดมงคลหลังลูกชายลืมตาดูโลก ตรงทะเบียนรถเป๊ะๆ ต้องบอกว่าล่าสุดลาล่า อาร์สยามนั้นก็ได้ให้เลขแจ้งเกิดมงคลหลังลูกชายลืมตาดูโลก งานนี้ตรงกับเลขทะเบียนรถเป๊ะๆ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นักร้องดังอย่างลาล่า อาร์สยาม นั้นก็ได้ประกาศต้อนรับลูกชายคนใหม่สมาชิกใหม่ของตระกูล โดยลาล่า อาร์สยามนั้นก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ยี่สิบสี่ทับศูนย์เจ็ดทับสองห้าหกห้า วันเกิดของลูกชายแม่ลาล่า และแม่ผู้ให้กำเนิดลาล่า เป็นวันที่ดีที่วิเศษที่สุด ยายและหลานเกิดวันเดียวกัน ของขวัญสุดล้ำค่าของฉัน และล่าสุดลาล่า อาร์สยามนั้นก็ได้ให้เลขมงคลแจ้งเกิด หลังลูกชายลืมตาดูโลก งานนี้ตรงกับเลขทะเบียนรถเป๊ะๆ โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า ยี่สิบสี่ทับศูนย์เจ็ดทับสองห้าหกห้า ขอบพระคุณอาจารย์เชียงนะคะ สำหรับชื่อที่เป็นมงคลสำหรับลูกชาย แม่แจ้งเกิดหนูแล้วนะ หนูมีชื่อว่าเด็กชายอมฤตเรืองศรี ชื่อเล่นน้องริชาร์ด เลขแจ้งเกิดหนูลงท้ายด้วยห้าเก้า แม่ตกใจเลย เลขตัวเดียวกับป้ายทะเบียนรถแม่ แม่เชื่อว่าองค์พ่อพระพิฆเนศให้รถคันงามแม่แล้ว และองค์พ่อยังประทานมอบของขวัญสุดล้ำค่ามาให้แม่ คือหนูนะลูก องค์พ่อมาคุ้มครองหนูแล้วนะลูก ก่อนหนูเกิดมาแม่ฝันว่า มาต้าแอน เดินมาบอกแม่ว่าเด็กคนนี้องค์พ่อให้เธอมาแล้ว องค์พ่อคุ้มครองอยู่ไปรับเขาซะนะ และแม่ก็สะดุ้งตื่น แต่หนูก็ยังไม่คลอดออกมาสักที ผ่านไปสิบเก้าชั่วโมงแม่เลยโทรหาอาจารย์เชียง อาจารย์บอกว่าแม่ท่องบท มารสูตร หนูก็จะได้คลอดง่ายๆ พอแม่สวดอธิษฐานจบ และกล่าวกับองค์พ่อว่า ลูกพร้อมแล้วที่จะดูแลเด็กคนนี้ และลูกเชื่อเหลือเกินว่าเด็กคนนี้ที่องค์พ่อประทานให้กับลูก จะเป็นเด็กที่ดีต่อสังคม และพร้อมที่จะเผยแผ่พุทธศาสนา เผยแพร่บารมีขององค์พ่อ เป็นเด็กที่ดีของพ่อแม่และครอบครัวและสังคม พอแม่เอาสร้อยองค์พ่อคล้องคอหนู หนูยิ้มกว้างมาก รับองค์พ่อ เป็นภาพที่แม่จำติดตา น้ำตาแม่ไหลเลยลูกเอ้ย แต่ก็ไม่รู้จะเรียกหนูว่ายังไง เพราะหนูยังไม่มีชื่อเลย เพราะแม่ตั้งใจให้อาจารย์เชียงตั้งชื่อที่เป็นมงคลกับหนูมากที่สุด และแล้วอาจารย์เชียงก็โทรมา แล้วเรียกชื่อหนูดังๆว่า อมฤตเรืองศรี หนูร้องขึ้นขานรับชื่อนี้อย่างเสียงดัง แม่นี้น้ำตาไหลเลยลูก อมฤตแปลว่า ผู้เป็นดั่งน้ำทิพย์เครื่องทิพย์ ยั่งยืนเทวดาผู้ไม่ตายอมตะ ของขวัญที่วิเศษ แฮชแท็กดวงใจของแม่ แฮชแท็กลูกแม่ลาล่า แฮชแท็กอมฤตลูกแม่ลาล่า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ